สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวมาเที่ยวชมบอนสีบ้านป้าเขียวนะคะ โอ้วันนี้มีตับจังหวัดหลายจังหวัดเลยค่ะ เอฟ ซี เนาะแล้วก็มีพริกเกลือสวยๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเอาไปของป้าเขียวเที่ยวเนี่ย เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางทุกต้นเลยนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางใหม่ทุกต้นเลยเนาะค่ะเพราะว่าป้าเขียวก็ไปอ่าไปซื้อไม้บ้านอื่นมาด้วยนะคะเพราะของตัวเองอะโตไม่ทันนะคะนี่เนี่ยป้าแมวพามาชมนี่นะคะ เป็นตู้ของป้าเขียวที่ว่าทำใหม่เนาะหลังจากทำใหม่แล้วนะคะเนี่ยยังโตไม่ทันเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะนี่นะคะ ยังโตไม่ทันเนาะของของเจ้าของอ่ะมีเยอะ แต่ว่าไม้โตไม่ทันออกไม่ทันก็ต้องเอาไปเอาแบ่งของเพื่อนบ้าน มาแบ่งให้ เอฟ ซี ขายซึ่งราคาก็มีห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะ ค่าส่งของป้าเขียวอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะเหมาเหมากี่กระถางก็ได้นะคะ เมื่อวานนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณแทนอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หมดแล้วนะคะสี่สิบต้นหมดแล้วเนาะนะคะ ถ้าชอบก็มาซื้อบ้านป้าเขียวนะคะ วันนี้ของป้าเขียวมีห้าสิบบาท แล้วก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนค่ะ นี่นะคะ เห็นชัดไหมเนาะนี่นะคะ ใช้ปากกาปากกาไม่ดำนะคะ เบอร์เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปอีกนะคะ เอฟ ซี เบอร์ป้าเขียวนะ add ไลน์โทรหาป้าเขียวได้นะคะ ถ้าโทรย้ำๆหน่อยบางทีป้าเขียวก็ติดสายเนาะค่ะย้ำๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวไปดูไอ้ที่ห้าสิบบาทก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ป้าแมวยังจัดส่งให้ เอฟ ซี อยู่นะคะ ของป้าแมวมีใบช้ำฉาอยู่นะคะ โลละยี่สิบบาทเนาะค่าส่งห้ากิโลก็สามสิบบาทจ้ะนะคะห้าโลขอแบบโอนนะคะห้าโลจ้ะค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ต้นนี้เลยค่ะ เอาต้นนี้ก่อนนาลีบูรพานะคะ นาลีบูรพาอันนี้ไม่ไม่ป้ายยังยังไม่ป้ายยังไม่ด่างนะคะ เวลาไม่ป้ายไม่ด่างเวลาโตขึ้นไปเขาก็จะกัดสีไปชมพูหมดทั้งใบเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือเขายังเขียวอยู่นะคะ อันนี้ป้าเขียวขายให้ห้าสิบบาทนะคะ นาลีบูรพายังไม่ป้ายนะคะห้าสิบบาทจ้ะแล้วมาด้านนี้ค่ะ เป็นพริกกับเกลือนะคะนี่ต้นใหญ่ๆ เอฟ ซี อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วนะ แข็งแรงค่ะพริกกับเกลือนะคะห้าสิบบาทจ้ะค่ะต้นนี้ต้นนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวชื่อมันหายไปอ๋อนี่เป็นตับจังหวัดนะคะ ตับจังหวัดมีอยู่ต้นหนึ่งนี่นะคะ นครนายกนะคะ นครนายกค่ะ มีมีต้นเดียวนะคะเอาเท่าไหร่เนี่ยเขียนป้ายไว้เอาห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเลยเนาะตอนนี้นะ มาต้นนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน อุ้มทองอ่ะอุ้มทอง อุ้มทองเนี่ยเวลาโตไปเขาจะเขียวเอ้ยจะเขียวนะไม่ใช่เขาจะสวยค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เขาเป็นไม้เขียวอยู่แล้วก็ใบหนานะคะ สวยมากนะคะ นี่อุ้มทองนะคะเวลาโตไปเขาจะกัดออกแดงนะคะ กัดออกแดงนะ มีอยู่สองต้นค่ะห้าสิบบาทนะคะ มีห้าสิบบาทอยู่สองต้นเนาะค่ะแล้วมาด้านนี้เลย เดี๋ยวแมวเขาต้องค่อยๆอ่านชื่อไปเรื่อยๆอันนี้ชื่ออะไร มองไม่เห็นลุงเลยชื่อเขาอะไรสมใจปอง สมใจปองนะคะ สมใจปองเนี่ยเป็นไม้ในกระถางมีสองต้นนะ สมใจปองในกระถางนี้มีสองต้นค่ะห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะนะคะห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ค่ะมาด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นตับจังหวัดเหมือนกันเนาะอ๋อ เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์มีต้นเดียวเรียกทรัพย์เนี่ยเขาโตมาจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเขามีด่างด้วยนะคะเรียกทรัพย์เนี่ยเป็นบอนด่างนะคะมีต้นเดียวด้วยเป็นบอนใบกลม
อืม
ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเนาะ
เรียกซะ
แล้วก็บันดาลทรัพย์มีต้นหนึ่งค่ะนี่นะคะห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ก็ใช่มั้งเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
จ้ะไม่ใช่ หลวงปู่ทิมโอ้โหมีอยู่ฟอร์มกอเดียวนะคะเอาไปห้าสิบบาทเลยค่ะนะคะต้นยังเล็กอยู่แต่ว่าเป็นกอแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ คือว่าหัวเขาหัวเขาน่าจะมีตาเขี้ยวเยอะค่ะหัวนี้นะห้าสิบบาทค่ะหลวงปู่พิมพ์นะคะด้านนี้เป็นตับจังหวัดนะคะต้นนี้เป็นอุดรค่ะอุดรนะคะตับจังหวัดอุดรนี่มีต้นเดียวนะเอาไปห้าสิบบาท เอกราชในกระถางเนี่ยมีสองต้นเลยค่ะเอกราชเวลาโตไปก็จะสวยมากนะคะ ก็ห้าสิบบาทเท่ากันนะคะเอกราชนะ
แก้ว
เจ้าปอแก้วมีต้นเดียวนี่นะคะกัดสีมาแบบนี้แล้ว โตมาน่าจะด่างนะคะนี่เพราะว่าเขามีใบใบด่างนะคะเจ้าปอแก้วไปห้าสิบบาทค่ะมีต้นเดียวนะคะ งามวงวานมีอยู่สองต้นค่ะห้าสิบบาทนะคะ
วันศุกร์
อันนี้อะไรเนี่ยวันศุกร์ค่ะวันศุกร์นี่นะคะเป็นวันศุกร์นะคะโอ้โห วันศุกร์นะคะนี่นะเป็นบอนใบกลมแบบนี้นะคะวันศุกร์แบบนี้นะ
อันนี้วันศุกร์ กุมภา
เอาไปห้าสิบบาทนะคะอุ้ยสวยเนาะ ใบว่าวันศุกร์เนี่ยเขาจะแข็งใบเขาจะแข็งนะคะสวยนี่นะคะ
อืม
ค่ะห้าสิบบาทจ้ะ
อ่ะอันนี้ตับเดือน
ตับเดือนเหรอ
อืม
เดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์นี่นะคะตับเดือนกุมภาพันธ์นะเป็นบอนใบกลมนะคะนี่นะ
ใบกลมใบกลม
ห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะคะ
ไม้ใบกลม
ห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ใบกลมสวยนะคะ นี่ชื่ออะไร องค์หญิงทอฝันมาแล้วค่ะนี่นะคะองค์หญิงทอฝันในเวลาโตมาเขาจะกัดแดงสวยนะคะในกระถางนี้น่าจะได้ไปต้นหนึ่งสวยมากนะเอาไปห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท ต้นนี้แผงมาจากอ่าอับสรสวรรค์นะคะต้นนี้นะ ไปห้าสิบบาทจ้ะ ต้องอ่านชื่อเลยอะไรเนี่ย
ชนะศึก
ชนะศึกค่ะชนะศึกนี่นะคะชนะศึกเวลาโตมาเขาจะสวยนะคะชนะศึกเนี่ย ห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ต่อมาเป็นเทพสายลุงนะคะเทพสายลุงแบบนี้นะคะอันนี้ไม้ลงหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ นี่เลยนะคะแบบนี้นะด่างแบบนี้มี มีอยู่สองกระถางนะคะกระถางละหกสิบบาทเนาะอันนี้เทพเทพสายลุงเป็นฟอร์มกออีกนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ
เป็นฟอร์มกอ
เอฟ ซี นี่เป็นฟอร์มกอในกระถางนี้ ได้ไปสามต้นนะคะบางกระถางก็มีสี่ต้นนะคะคุยกับป้าเขียวเอานะว่า วิดีโอคอลหรือโทรหาป้าเขียวก็ได้นะคะ ต้นนี้ ในฟอร์มกอเนี่ยมีสามต้นกระถางเนี่ยมีสามต้นนะคะก็หกสิบบาทเท่ากันค่ะมีทั้งหมดสามกระถางนะคะ กระถางละสามต้นนะคะมีอยู่สามกระถางค่ะเทพสายลุงนะคะส่วนต้นนี้ป้ายมาอย่างนี้ป้ายด่างแบบนี้อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะเนี่ยนะคะ เอฟ ซี อันนี้คือด่างแบบนี้คือมีต้นเดียวนะต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะนี่ต้นเดียวคือหกสิบบาทจ้ะนี่นะคะ ด่างสวยแบบนี้นะคะเปิดเปิดด่างแบบแบบนี้ ขายให้หกสิบบาทค่ะมีสองต้นนะคะในกระถางนี้ มีสองต้นค่ะ กระถางละต้น
อืม
คือมีสองกระถางใช่หกสิบบาทแต่ถ้าเป็นฟอร์มกอ
มีสองกระถาง
มีสามฟอร์มกอค่ะยังไม่ได้ ยังไม่กัดสีนะคะนี่เอาไปลุ้นด่างนะคะมีสามกระถางจ้ะ ค่ะมาส่วนด้านนี้ค่ะด้านนี้เป็นโอ้ยสวยมาก เป็นจังหวัดนะคะโอ้ตับจังหวัดเยอะนะวันนี้นะตับจังหวัดประจวบนะคะประจวบคีรีขันธ์นะคะนี่เนาะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ
อืม
ค่ะห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะต้นนี้นะคะ เอฟ ซี ต้นนี้เป็นบอนใบกลมนะคะนี่นะคะชื่ออ่านตามชื่อเลยนะเขียนว่าสยามพหุลงนะคะต้นนี้นะคะมีต้นเดียวค่ะ หกสิบบาทค่ะนี่นะคะมีต้นเดียวเป็นบอนใบกลมค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะโอ้ยด้านนี้สวยจังเลย
สามนะ
สาวนครชัยศรีไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี เท่าไหร่เนี่ยมะเขียวห้าสิบบาทเนาะ
อืมอืม
ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทนะคะ
ไซส์ใหญ่อะ
ค่ะ แล้วก็มีเพิ่มทรัพย์มาสองต้นนะคะสองต้นเนาะ นี่นะคะเพิ่มทรัพย์ขอบเขาจะเป็นอมอมแบบอมชมพูนะคะนี่นะสวยค่ะแล้วสีเขาจะกัดมากกว่านี้นะคะเพิ่มทรัพย์มีมาสองต้นค่ะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ต่อมาเป็นเก้าทับนะคะเก้าทับเวลากัดสีเนี่ยนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะจะสวยแล้วเก้าทับเนี่ยเป็นบอนที่ด่างนะคะเป็นบอนด่างนะคะนี่ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะเอาไปห้าสิบบาท
ค่ะ
ค่ะห้าสิบบาทนะคะทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์สีเริ่มมาแล้วเนาะเอาไปห้าสิบบาทค่ะอันนี้ชื่ออะไรนะป้าเขียว
เป็นลูกไม้
เนี่ยนะลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้เนาะ ห้าสิบบาทเท่ากันนะคะลูกไม้อันนี้สวยมากนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะต้นนี้เป็นสร้อยสังวานนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะสร้อยสังวานเนี่ยจะคล้ายกับสีกาญจนาแต่จะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นสร้อยสังวานนะคะเป็นไม้เก่าเนาะนี่นะคะห้าสิบบาทจ้ะนะคะ มาต้นนี้ณเมืองนนท์ใช่ไหมป้าเขียว
ใช่ใช่
ในณเมืองนนท์ในกระถางนี้มีมีสามต้นไว้เนี่ย
สอง
สามต้น สามต้นเท่าไหร่เนี่ยป้าเขียวมีมีมีด่างแล้วนะมีมีด่างมาแล้วนะคะนี่นะป้าแมวขี้ใบให้ดูนะ นี่นะคะ สามต้นนี่เอา
เจ็ดสิบบาทอืมอืม
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะคะ
ตอนนี้เจ็ดสิบบาท
ค่ะ ค่ะด้านนี้อันนี้กัดสีสวยมาเลยนะคะสาวนครชัยศรีกัดสีสวยๆมีต้นเดียวค่ะ เอฟ ซี ต้องบอกป้าเขียวนะคะระหว่างสาวนครชัยศรี
เอออันนี้มันจะราคาเจ็ดสิบบาท
นี่ห้าสิบกับเจ็ดสิบนะ
อืม
ห้าสิบเจ็ดสิบบาทมีต้นเดียวกัดสีสวยเจ็ดสิบบาทอันนี้นาลีบูรพาด้านนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะคะป้ายมาแบบนี้นะเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้มหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีเจ็ดสิบบาทนะคะมีสองต้นนะคะมีสองต้นเอ้ยมีสามต้นนี่นี่เป็นฟอร์มเลย มีสามต้นนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะเป็นผีเสื้อสมุทรไซส์สวยๆแบบนี้เลยจ้ะห้าสิบบาทนะคะ ค่ะแล้วก็มะขวานนะคะมีสองต้นนะคะมีสองต้นต้นละห้าสิบบาทจ้ะ องค์หญิงทอฝันนะคะกัดหน้าสวยมาแล้วหน้าแดงต้นนี้ห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะจ๊ะ
ห้าสิบบาทเออ เออ
ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะนี่เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะมีสองต้นค่ะป้าเขียวเขียนไว้ว่าเจ็ดสิบบาทนะคะหลวงปู่ทิมเจ็ดสิบบาทเนาะอุ้ยต้นนี้สวยจังเลยเป็นฟอร์มกอนี่ชื่ออะไรเนี่ย นี่นะคะอาจจะ อัดด่างแล้วเนาะนี่นะคะ ลาตีประดับดาวนะคะลาตีประดับดาว มีสามต้นนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะราตรีประดับดาวนะคะ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะสีกาญจนาไซส์แม่พันธุ์ค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะ ส่วนมาด้านนี้นะคะณเมืองนนท์มีด่างมาแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะต้นนี้ต้นนี้นกสดายุไหมเนี่ยพี่เขียวชื่ออะไร
สุโขทัยป่ะ
อันนี้ มันเหมือน
กับ
มันเหมือนยักษ์ก็เหมือนเนาะแต่ดูไม่ออกจริงๆนะคะ
แต่นี่ไงสยามเพอ
นะเดี๋ยวต้นนี้เอาไว้ก่อนนะต้นนี้เอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อนเนาะ
เออไว้
ต้นนี้ปลาบู่ทองหรือปีกกินนารีนะพี่เขียว
ปีกปีก
ปีกกินนารีนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอเลยนะคะนี่นะปีกกินนารีนะคะเท่าไหร่ป้าเขียว เจ็ดสิบบาท องค์หญิงทอฝันกัดสีสวยมาแล้วต้นใหญ่นะคะเจ็ดสิบบาท อ่ะสงไขต้นนี้ อ่ะสงไขเท่าไหร่นะพี่เขียวเจ็ดสิบบาท
เจ้าสี่สิบมาเลย
ผมพิมานก็เจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะ โอ้อันนี้สวยจังเลย ลืมชื่ออีกแล้วรัตนสินนะ
เออแล้วแต่
<laughs> รัตนสินค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะสวยมากค่ะรัตนสินนะชายชนต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางเลยนะหลอดใหม่มาแดงสวยเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะมีต้นเดียวค่ะดูสิเหมือนเป็นหางปลาเลยนะคะใบนี้นะนะคะเปลี่ยนเป็นเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะเนี่ยนะ ด้านนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิจ้ะ ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท
จองถนนไม่ขายอ่ะเออไว้เอาหัว
อืม ต่อมาด้านนี้ค่ะเศรษฐีพันล้านเป็นฟอร์มกอนะคะด่างแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะได้ไปสามต้นถึงสี่ต้นนะคะนี่นะแทงแทงหลอดมาใหม่แล้วนะคะในกระถางเนี้ยค่ะ แต่สามต้นขึ้นอยู่แล้วนะคะนี่นะเศรษฐีพันล้านมีหัวแล้วนะคะสร้างหัวแล้วอันนี้หัวแล้วนะคะ รับรองว่าหัวเท่าหัวแม่โป้มือป้าแมวแล้วนะคะต้นนี้นะเจ็ดสิบบาทค่ะมีอยู่ต้นเดียวนะคะเศรษฐีพันล้านจ้ะไซส์ใหญ่แข็งแรงนะคะ เอฟ ซี ดูสิป้าแมวยกกระถางนี้ยังไม่ดุดเลยคือว่าเขาสร้างหัวแล้วเขาแน่นมากนะคะ ไม้วันนี้ของป้าเขียวมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ไว้ตรงนี้เลย
นี่ไงสยามเพอ
ต่อมาด้านนี้นะคะฮกหลงกัดสีสวยๆแบบนี้เลย เอฟ ซี มีสองต้นนะคะไม้เขามีหัวแล้วเนาะโอ้ยได้ไปสามต้นเลยเนี่ย
สามหัวสามหัวใหญ่
สามสามหัวนะคะได้ไปสามต้นเลยนะคะนี่นะร้อยห้าสิบบาทนะคะป้าเขียวขายร้อยห้าสิบบาทถ้ากับได้ต้นละไปต้นละห้าสิบบาทค่ะเนี่ยนะคะถ้ากับต้นละห้าสิบบาทแล้วเขาเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะนี่นะคะไม้ที่มีหัวแล้วค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะต้นนี้ค่ะได้ไปสามต้นนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็พาชมบอนสีสวยๆของบ้านป้าเขียวนะคะป้าเขียวยังมีด้วยนะคะ เอฟ ซี มีแม่พันธุ์อีกหลายนะคะเป็นตระกูลไก่เยอะนะเดี๋ยวจะช่วยกันจัดใหม่ <laughs> หลังจากน้ำน้ำลดแล้วเดี๋ยวทำใหม่นะคะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวเบอร์นี้นะคะ อ่าป้าแมวแจ้งการส่งก่อนเนาะของป้าเขียวเนี่ยน่าจะส่งเป็นวันอังคารนะค่ะส่งขอส่งเป็นวันอังคารนะคะแจ้งส่งก่อนนะคะ เอฟ ซี แม่แม่ทำไมต้องส่งวันอังคารวันจันทร์เป็นวันขัตฤกษ์ค่ะพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แล้วถ้าเราส่งพรุ่งนี้มันก็จะไปติดวันอาทิตย์แล้วติดวันจันทร์ตอนนี้ เอฟ ซี จะบ่นอุ้ยบอนดูเวลาไลฟ์สวยๆแต่เวลาส่งมาแล้วดูไม่ได้เลยเนี่ยนะคะก็ให้ป้าเขียวเลี้ยงไว้จนถึงวันอังคารนะคะส่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะมีทั้งโอนและปลายทางจ้ะวันนี้ขอสวัสดีขอบคุณทุกท่านนะคะช่วยกดติดตามให้ป้าแมวด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้า